วน สามร้อยสิบเก้า นาย มูลนิธิอาสากู้ภัยเทพครับ อาระเบียบ พัก
โทนเรศ นันทโชติ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง อาวุธปืนอาวุธสงคราม วัตถุระเบิดคดีออกปฏิบัติหน้าที่ระดมกวาดล้างอาชญากรรมต่อไปครับ
มากมายอยู่แล้วนะครับงานนโยบายในส่วนนี้ นะครับที่เราไม่ว่าเรื่องการพนันเรื่อง ยาเสพติดมา ได้ตามเป้าหมายแล้วก็เคลื่อนย้ายออกไป คุ้มครองท่าน สองเนี่ยด้วยการทำงานเนี่ยมันเพราะบางที หลายส่วนก็มองว่าเราเนี่ยมองไม่เห็นหรือไงดำเนินการในส่วนเหล่านั้นท่านผมพยายามที่จะทำให้การลงไปดำเนินการในส่วนนี้เนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันของทุกๆฝ่ายเพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเนี่ยให้มันยุติลงด้วย นะ ช่วงนี้ทาง ผมเองทางผู้บังคับบัญชาทั้งกระทรวงมหาดไทยทั้ง ท่าน เราสามารถดำเนินการแก้ไขหรือว่า ดำเนินการ ป้องกันให้มันเป็นรูป
ซึ่งจะเป็นผลพลอยได้ในการที่จะป้องกันยับยั้งนะครับผู้ที่จะขนยาเสพติดมาในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงที่พวกนี้จะอาศัยโอกาสนะครับที่จะมาดำเนินการนะครับซึ่งแล้วก็ในส่วนสถานประกอบการ นะครับสถานบริการไม่ว่าจะเป็นในเขตอำเภออุทัย อำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภอบางปะอินนะครับอำเภอวังน้อย แล้วก็อำเภอเสนานะครับอำเภอใกล้เคียงเนี่ยเราก็จะมีการไปตั้งจุดตรวจออกตรวจจัดชุดออกตรวจชุดเฉพาะกิจไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองครับในระดับอำเภอนั้นเราจะให้ฝ่ายปกครองร่วมกับฝ่ายตำรวจครับมีอปพลนะครับมีกำนันผู้ใหญ่บ้านไปตรวจในระดับตำบลหมู่บ้านด้วยนะ
นะครับอยากจะฝากผู้ปกครองที่อยู่ที่นี่นะฮะช่วยสอดส่องดูแลด้วย นะครับว่า หน่วย
น้อยยังบัง
ก็เพื่อให้ ทางวัยรุ่นของเรานะครับพ้นจากโลกออกยาเสพติดนะครับเพราะว่าตอนนี้ยาเสพติดมันระบาดมากเหลือเกินนะครับก็อยากจะให้ทุกคนทุกคนช่วยตักเตือนแล้วก็น้องๆหนูทั้งหลายยาเสพติดนั้น เป็นเรื่องที่อันตรายที่สุด ตอนนี้รู้สึกว่าให้ความร่วมมือกันเยอะทะเบียนบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วังน้อยจราจรแล้วก็หมวดตุ้มเลยก็หมวดตุ้มหมวดตุ้มที่นี่นะฮะหมวดตุ้มที่บ้านนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ มันบวกอยู่แล้ว
แล้วก็เจ้าหน้าที่เราไปข้างหน้าเลย
แถวแถวแรกอะค่ะใช่
แถวแรกใช่หมดแล้ว
ไปถ่ายรูปนะฮะ
ไปเรื่อย
เบอร์เพราะเบอร์ตัวหนังสือข้างหลัง